สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูออยมาสอนคอมพิวเตอร์นะคะ วิทยาการคำนวณค่ะ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการเขียนรหัสลำลองค่ะ นักเรียนเตรียมสมุดเตรียมหนังสือไว้ด้วยนะคะ เราจะใช้หนังสือเล่มนี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะ ข้อมูลจากสสวท.นะคะ ก็คือเป็นสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ใช้หนังสือเล่มนี้ควบคู่กันไปด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนในเรื่องของบทที่1นะคะ ชื่อเรื่องว่าตุ๊กตาแม่ลูกดกนะคะ ในหัวข้อของการเขียนรหัสลำลองนั่นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาแนะนำตัวละครกันก่อนนะคะ คนนี้ค่ะ ชื่อว่าโป้งนะคะ ตามหนังสือของนักเรียนเลย ต่อไปผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าก้อยค่ะ และเขามีหุ่นยนต์อยู่1ตัวชื่อว่าอิ่มค่ะ ซึ่งโป้งกับก้อยนะคะ โป้งกับก้อยเนี่ยเขาเป็นคู่แฝดกันนะคะ เป็นคู่แฝดกัน โอเค ต่อไป เรามาสำรวจความรู้ก่อนเรียนกันก่อนค่ะ ให้นักเรียนนะคะ จงเรียงลำดับของต่อไปนี้จากยาวไปสั้น จากยาวไปสั้นนะคะ อันนี้ก็คือดินสอนะคะ เดี๋ยวคุณครูขอเลื่อนตัวคุณครูเองไปฝั่งนี้นิดนึงนะคะ นักเรียนจะได้เห็นอันนี้ชัดหน่อย โอเคค่ะ อันนี้คือดินสอนะคะ ต่อไป อันนี้ก็คือไม้บรรทัดนะคะ ต่อไปยางลบ แล้วก็สมุดค่ะ อันนี้ให้นักเรียนลองเรียงลำดับนะคะ เรียงลำดับสิ่งของต่อไปนี้จากยาวไปหาสั้นนะคะ เดี๋ยวนักเรียนจดไว้ในสมุดได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาส่งคุณครูอีกรอบนึงนะ โอเคค่ะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ นักเรียนต้องสามารถเขียนรหัสลำลองเพื่อแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาหรือการทำงานได้นะคะ นักเรียนคุณครูเคยสอนตอนชั้นป.4 แล้วนะคะ ในเรื่องของรหัสลำลองนะคะทีนี้ถ้าตามหนังสือของนักเรียนนะคะ ถ้าตามในหนังสือของนักเรียนเนี่ย จะมีนักเรียนเปิดควบคู่ไปด้วยนะ ในหนังสือของนักเรียนนะคะ จะมี ชาวต่างชาตินะคะเดี๋ยวครูขอเปิดหนังสือด้วยเรียนเปิดดูไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ มีชาวรัสเซียค่ะ ชาวรัสเซียนะคะ ดูหนังสือเล่มนี้นะ ชาวรัสเซียนะคะ เขามาศึกษาดูงาน แล้วก็มาดูการเรียนการสอนที่โรงเรียนนะคะ ทีเนี้ยเขาก็เลยได้มอบของที่ระลึกไว้กับครูใหญ่นะคะ ใครได้อ่านบ้างแล้ว โอเค เดี๋ยวลองเปิดอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูก็ได้นะคะ เขาได้มาเยี่ยม มาตรวจดูการเรียนการสอนของโรงเรียนนะคะ แล้วก่อนที่เขาจะกลับเนี่ย เขาก็ได้มอบนะคะ เขาได้มอบของที่ระลึกเอาไว้ให้กับคุณครูใหญ่ เมื่อก่อนเขาเรียกครูใหญ่นะคะ แต่ว่าสมัยนี้เขาเรียกว่าผู้อำนวยการโรงเรียน นะคะ ทีนี้ต่อมาค่ะ พอเขากลับหมด คุณครูใหญ่เนี่ยก็เลยถือของเนี่ยค่ะ เป็นตุ๊กตาใช่ไหมคะ เรียนเปิดควบคู่ไปด้วยนะ จะเป็นตุ๊กตานะคะ เป็นตุ๊กตา เอามาไว้ที่ห้องสมุดค่ะ เพื่อไว้ให้นักเรียนเนี่ยได้ชมกัน ทีนี้เด็กๆก็ดีใจใหญ่เลย บอกโอ้โห ตุ๊กตาน่ารักจังเลย ใส่ชุดไทยด้วยนะคะ ทีนี้ มองไปมองมามีเด็กคนหนึ่งเขาสังเกตเห็นนะคะ โป้งนี่แหละ ตัวเด็กผู้ชายนะคะ เขาสังเกตเห็นว่ามีรอยต่ออยู่ตรงกลางค่ะ มันมีรอยต่ออยู่ตรงกลาง ทีเนี้ย เด็กๆก็เลยแบบอยากรู้ว่าทำไมมันต้องมีรอยต่ออยู่ตรงกลางด้วย เปิดดูได้ไหมนะคะ ทีเนี้ยครูใหญ่เขาก็เลยเปิดตุ๊กตาออกมา พอเปิดตุ๊กตาออกมาปุ๊บนะคะ มันก็จะมีตุ๊กตาตัวเล็กๆเนี่ยอยู่ข้างในอีกค่ะ มีตุ๊กตาตัวเล็กๆอยู่ข้างในอีกหลายตัวเลยนะคะ ตอนนี้ที่ครูใหญ่เขาแกะมามีอยู่ทั้งหมด 5 ตัวนะคะ ทีนี้เด็กๆก็ดีใจใหญ่เลยค่ะว่าทำไมมีตุ๊กตาอยู่ข้างในเยอะแยะเลยจากตุ๊กตาตัวเล็กตัวเดียวเมื่อกี้นะคะ แล้วก็จะมี ข้างในเข้าไปอีกนะคะ ทีนี้คุณครูพาไปดูตั้งแต่ต้นเรื่องแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมเขียนว่าตุ๊กตาแม่ลูกดกเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามันคืออะไร โอเค ผ่านไปแล้วนะคะ รู้หรือยังคะทีนี้ว่าตุ๊กตาแม่ลูกดกเนี่ยมันคืออะไรนะคะ ตุ๊กตาแม่ลูกดกนะคะ หรือที่เรียกว่ามาโทรสกานะคะ อันนี้มันจะเป็นของที่ระลึกของประเทศรัสเซียนะคะ ซึ่งตุ๊กตาตัวใหญ่ที่สุดเนี่ยจะอยู่ด้านนอกสุด แล้วก็จะมีตุ๊กตาตัวอื่นๆเนี่ยซ้อนอยู่ข้างในอีกหลายตัวเลยค่ะ ซึ่งก็จะมีขนาดที่มันลดหลั่นกันลงไปนะคะ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยสามารถมันจะมีรอยต่ออยู่ตรงกลางนะคะ ซึ่งสามารถแยกออกได้เป็น2ส่วน นะคะ ทีนี้แต่จะมีตัวที่เล็กที่สุดนะคะ ไม่สามารถแกะออกมาได้นะคะ ทีนี้การซ้อนกันของตุ๊กตาหลายๆตัวนั้นนะคะ ในชาวรัสเซียเนี่ยเขาจะมีความหมายของเขาก็คือความอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็การที่มีชีวิตที่ยืนยาวและก็ความเป็นมงคลค่ะ เขาก็เลยให้ของที่ระลึกชิ้นนี้ไว้กับครูใหญ่ที่โรงเรียนค่ะ ต่อไปค่ะ ทีนี้ นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเด็กๆเนี่ย เขาก็แกะตุ๊กตาออกใช่ไหมคะ พอแกะตุ๊กตาออกอยู่ในห้องสมุดแล้วนะ ทีเนี้ยมีเด็กคนนึงเนี่ยเขาก็เอาตุ๊กตาเนี่ยค่ะไปวางนะ เอาตุ๊กตาเนี่ยไปวางไว้ ทีเนี้ยเด็กๆก็เล่นกันใหญ่เลยค่ะ เล่นตัวเล็กบ้าง เล่นตัวใหญ่บ้างก็แล้วแต่นะคะ ทีเนี้ยคุณครูก็เลยบอกว่าถ้าเล่นเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยเอาตุ๊กตาเนี่ยไปวางบนชั้นหนังสือนะคะ ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เด็กๆก็เลยนำตุ๊กตาไปวางรวมกันนะคะ ทีนี้ก้อยเนี่ยค่ะ ก้อยเนี่ยเขาเห็นว่าตุ๊กตาเนี่ยวางอยู่ไม่เป็นระเบียบเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันบังภาพด้านหลังของห้องสมุดที่แขวนอยู่นักเรียนเห็นไหมคะ จะบังอยู่ตรงนั้นนะคะ ทีนี้เขาก็เลยเสนอแนวคิดขึ้นมาว่า ก้อยบอกว่าเราเนี่ยน่าจะวางตุ๊กตาตัวเล็กที่สุดอยู่ทางซ้าย และวางตัวใหญ่ที่สุดอยู่ทางขวา เพื่อจะได้ไม่บังภาพ นะคะ ทีเนี้ยโป้งก็บอกว่าดีเลยนะคะ เดี๋ยวโป้งเนี่ยจะเขียนอัลกอริทึมให้ ทีนี้มาแล้วค่ะ คำแรกคือคำว่าอัลกอริทึม ซึ่งคุณครูสอนไปแล้วเมื่อตอนป.4 ไม่รู้ว่านักเรียนจำได้หรือเปล่า ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกรอบนึงนะคะ ต่อไป โป้งนะคะ เขาก็เลยเขียนนะคะ โป้งเขาก็เลยเขียนวิธีการเรียงตุ๊กตาของเขานะคะ เป็นอัลกอริทึม ซึ่งได้ดังนี้นะคะ ตุ๊กตาของโป้งที่โป้งเขียนนะคะ โป้งบอกว่าให้เรียงตุ๊กตาไว้ชั้นบน ไว้บนชั้นของหนังสือนะคะ จากตัวเล็กสุดไปยังตัวใหญ่สุด โดยให้ตัวเล็กสุดเนี่ยอยู่ทางซ้าย และตัวใหญ่สุดอยู่ทางขวา นี่คืออัลกอริทึมของโป้งที่โป้งเขียนนะคะ ทีนี้ค่ะ กุ้งเนี่ยเขาก็อาสาค่ะ ที่จะจัดเรียงตุ๊กตาตามอัลกอริทึมที่โป้งเขียนนะคะ ทีนี้ไปดูว่ากุ้งเนี่ยจะจัดยังไง นะคะ นักเรียนดูรูปตามไปด้วยนะ ต่อไปค่ะ พอกุ้งวางเสร็จเรียงเสร็จ โป้งก็เลยถามว่า เอ๊ะ ทำไมกุ้งเรียงแบบนี้นะ กุ้งก็เลยบอกว่า นี่ไง เราไปยืนอยู่ข้างๆตุ๊กตาตัวใหญ่ดูสิ เห็นไหม ตุ๊กตาทั้งหมดเรียงตามลำดับ โดยที่ตัวเล็กสุดอยู่ทางซ้าย และตัวใหญ่สุดอยู่ทางขวา ตรงตามอัลกอริทึมที่โป้งเขียนเลยนะคะ ทีนี้โป้งก็เลยบอกว่าทางซ้ายของเราคือทางนี้นะคะ ทางซ้ายของตุ๊กตาคือทางโน้น ทีเนี้ย ก้อยก็เลยบอกว่า อ๋อ ที่แท้นะคะ คำว่าซ้ายและขวายังไม่ชัดเจนนั่นเอง เพราะว่าโป้งไม่ได้บอกว่าทางซ้ายของใคร และทางขวาของใคร และหันหน้าไปทางไหน นะคะ เนี่ยคือสลับซ้ายขวากันนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรายืนกลับด้านคนละข้างอย่างเงี้ยนะคะ หันหน้าเจอกัน ทางซ้ายของโป้งก็จะอีกแบบนึง แต่ทางซ้ายของกุ้งก็จะอีกแบบนึงนะคะ ทีนี้ทำให้อัลกอริทึมที่โป้งเขียนเนี่ย ก้อยก็ไม่สามารถที่จะทำ ตามอัลกอริทึมของโป้งเขียนได้นะคะ เพราะว่ามันมีความไม่ชัดเจนนั่นเองนะคะ ทีนี้โป้งก็เลยจะต้องเขียนอัลกอริทึมใหม่ค่ะ โป้งก็เลยเขียนอัลกอริทึมแบบที่2ขึ้นมานะคะ เขาบอกว่าให้ยืนหันหน้าเข้าหาชั้นวางหนังสือ เรียงตุ๊กตาไว้บนชั้น จากตัวเล็กสุดไปยังตัวใหญ่สุด โดยให้ตัวเล็กสุดอยู่ทางซ้ายมือของเรา ตัวใหญ่สุดอยู่ทางขวามือของเรานะคะ นี่คืออัลกอริทึมที่2ที่โป้งเขียน เราไปดูกันว่าจะจัดได้หรือเปล่า โอเคนะคะ แสดงว่าก้อยเนี่ย ไม่ใช่ก้อยนะ กุ้งนะคะ เขาก็จัดตุ๊กตาได้สำเร็จค่ะ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้มันยังไม่จบค่ะ พอตอนพักเที่ยงเนี่ย น้องๆป.2 ค่ะ เขาก็ไปเล่นในห้องสมุด ทีนี้เขาก็เห็นตุ๊กตา สวยงามน่าเล่น เขาก็เลยหยิบเอามาเล่นนะคะ ทีนี้เล่นไปเล่นมาค่ะ เล่นไปเล่นมา ทีเนี้ย มันมีอยู่ตัวนึงค่ะ หล่นออกมาค่ะ พอหล่นออกมาปุ๊บเนี่ย เด็กๆก็ตื่นเต้นกันมากเลยค่ะ เพราะว่ามันจะมีตุ๊กตาเพิ่มขึ้นมาอีกหลายตัว ทีนี้รวมกับของเดิมที่มีอยู่นะคะ ก็กลายเป็น8ตัวนั่นเอง เด็กๆก็เล่นกันอย่างสนุกสนานค่ะ เมื่อเล่นตุ๊กตาเสร็จนะคะ คุณครูบอกว่าให้นำตุ๊กตาเนี่ยไปวางบนชั้นด้วยนะคะ ทีนี้เด็กๆเนี่ยป.2 ใช่ไหมคะ เขาก็จะไม่ค่อยมีความสามารถในเรื่องของการเรียงลำดับเท่าที่ควร เขาก็วางได้แค่ตัวใหญ่สุดกับตัวเล็กสุดแค่นั้นเอง ส่วนตัวที่เหลือก็คือไม่สามารถวางได้ถูกต้องแล้วก็ไม่เหมือนเดิมนะคะ มาดูกันต่อค่ะ ทีนี้นะคะ โป้งก็เลย คือเด็กๆป.2 เนี่ยเขาก็วางตามอัลกอริทึมของโป้งที่เขียนแล้วนะคะ แต่ว่าเด็กๆเนี่ยก็ยังวางไม่ถูกเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้โป้งก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ อัลกอริทึมของโป้งที่โป้งเขียนเมื่อกี้เนี่ย มันจะมีขั้นตอนที่ไม่ชัดเจนนะคะ เด็กๆก็เลยทำตามไม่ได้หรือเปล่านะคะ ทีนี้ก้อยก็บอกว่า โป้งบอกว่าให้เรียงจากเล็กสุดไปใหญ่สุดนะคะ ทีเนี้ยแต่ไม่ได้บอกลำดับการหยิบตุ๊กตานะคะ แล้วก็ตำแหน่งที่ต้องนำตุ๊กตาไปเรียงซ้อนกันนะคะ น้องๆก็เลยไม่แน่ใจเลยว่าต้องทำยังไงนะคะ ทีนี้โป้งนะคะ เขาก็เลยต้องเขียนอัลกอริทึมขึ้นมาใหม่นะคะ ซึ่งจะมีความละเอียดขึ้นดังนี้นะคะ เขาบอกว่าให้นำตุ๊กตา ทุกตัวเลยนะคะ ลงมาไว้ที่บนพื้นก่อน นะคะ จากนั้นก็ให้ยืนหันหน้าเข้าหาชั้นวางหนังสือ แล้วก็นำตุ๊กตาตัวเล็กสุดไปวางบนชั้นวางหนังสือ ทางซ้ายมือสุดของเรา จากนั้นหยิบตุ๊กตาตัวเล็กที่สุด ที่ยังอยู่บนพื้นนะคะ วางต่อจากตัวก่อนหน้าทางด้านขวามือของเรา ทำเช่นนี้เรื่อยๆ จนตุ๊กตาบนชั้นครบทุกตัว นี่คืออัลกอริทึมอันที่ 3 ที่โป้งเขียนนะคะ ทีนี้ก้อยอ่านดูก้อยก็บอกว่าถ้าเขียนอย่างนี้น่าจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเขาบอกว่ามันจะมีอยู่คำหนึ่งที่บอกว่าทำซ้ำทำซ้ำเช่นนี้เรื่อยๆ ถูกไหมคะ ทีนี้ทำซ้ำเช่นนี้เรื่อยๆเนี่ยคือทำตรงไหนนะคะ ตรงนี้โป้งก็เลยก้อยก็เลยสงสัยว่าจะให้ทำตรงไหน ทีนี้โป้งก็เลยบอกว่าจริงด้วยนะ ทีนี้เขาก็เลยโป้งก็เลยบอกว่าโป้งจะเขียนใหม่นะคะ เพื่อให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวไปดูต่อเลย นะคะ ต่อไปค่ะ โป้งก็เลยเขียนใหม่โดยการใส่หมายเลขค่ะ โป้งก็เลยใส่หมายเลขกำกับด้านหน้าว่า 1 คือนำตุ๊กตาทุกตัวลงมาไว้ที่พื้น ขั้นตอนที่ 2 คือ ยืนหันหน้าเข้าหาชั้นวางหนังสือ 3. นำตุ๊กตาตัวที่เล็กที่สุดไปวางบนชั้นวางหนังสือทางซ้ายมือสุดของเรา 4. หยิบตุ๊กตาตัวที่เล็กที่สุดที่ยังอยู่บนพื้น 5. วางตุ๊กตาต่อจากตัวก่อนหน้าทางขวามือของเรา 6. ทำซ้ำข้อที่ 4 และ 5 ข้อ 4 ว่าไงนะคะ เมื่อกี้ก็คือหยิบตุ๊กตาตัวที่เล็กที่สุดที่อยู่บนพื้น ข้อที่ 5 ก็คือวางตุ๊กตาต่อจากตัวก่อนหน้า จนตุ๊กตาวางอยู่บนชั้นครบทุกตัวนะคะ นี่คืออัลกอริทึมที่ 4 ที่โป้งเขียนมา จะทำให้มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้ไปดูค่ะ มีอะไรต่อ ต่อไปค่ะ เมื่อเด็กๆนะคะ เขาเขียนอัลกอริทึมใหม่นะคะ ทีนี้เราก็สามารถวางตุ๊กตาแม่ลูกดกได้นะคะ เพราะว่ามีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้ แม่ นะคะ แม่ของโป้งกับก้อยเนี่ย เขาเป็นนักเขียนโปรแกรมค่ะ ทีนี้แม่ก็มารับโป้งกับก้อยพอดีเลย แม่ก็เห็นนะคะ ทีนี้แม่ก็เลยบอกว่าการเขียนข้อความนะคะ ที่เป็นขั้นตอนเพื่อแสดงอัลกอริทึมในการทำงาน หรือการแก้ปัญหาแบบที่โป้งเขียนขึ้นนี้ เขาเรียกว่ารหัสลำลองหรือ pseudocode นะคะ รหัสลำลองที่มีความชัดเจน ไม่ว่าใครก็สามารถ เขียนได้ วางได้ จัดได้นะคะ แม้แต่ตุ๊กตา แม้แต่เจ้าหุ่นยนต์นะคะ อิ่มนะคะ แม้แต่อิ่มเนี่ย เขาก็สามารถจัดวางตุ๊กตาแม่ลูกดกได้เช่นกันนะคะ นักเรียนคุ้นๆ pseudocode รหัสลำลองไหมคะ อันนี้คุณครูสอนตอนป.4 ไปนิดนึงแล้ว พอจะจำได้ไหม ต่อไปค่ะ ถ้าเราไม่ได้เขียนเป็นข้อความแบบนั้นนะคะ นักเรียนสามารถนำมาเขียนในรูปแบบของ flowchart หรือผังงานนั่นเองนะคะ flowchart นี้พอจะคุ้นๆไหมคะ คุณครูสอนตอนป.4 แล้วเหมือนกันนะคะ ก็จะมีเริ่มต้นมีสิ้นสุดนะคะ แล้วก็เอาข้อความที่โป้งเขียนเมื่อกี้ค่ะ เอามาวางในลักษณะของรูปแบบของ flowchart แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ชวนคิดค่ะ เราเรียกขั้นตอนในการแก้ปัญหาว่าอะไร ขั้นตอนในการแก้ปัญหา คิดหน่อย คิดหน่อย ขั้นตอนในการแก้ปัญหานะคะ เขาก็เรียกว่าอัลกอริทึมนั่นเองนะคะ อัลกอริทึมก็คือขั้นตอนในการแก้ปัญหาค่ะ ต่อไปรหัสลำลอง รหัสลำลองนะคะ อัลกอริทึมคือการแก้ปัญหา รหัสลำลองก็คือเป็นการเขียนข้อความที่เป็นขั้นตอน นะคะ ในการแสดงเพื่อใช้ในการแสดงอัลกอริทึมในการทำงานหรือแก้ปัญหา รหัสลำลองเป็นการเขียนข้อความที่เป็นขั้นตอนเหมือนของโป้งเมื่อกี้นะคะ เพื่อแสดงอัลกอริทึมในการแก้ปัญหานั้น ต่อไปค่ะ สิ่งที่ฉันได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ ข้อแรกเลยก็คือ รหัสลำลอง เป็นการเขียนข้อความเป็นขั้นตอนนะคะ นักเรียนจำนะคะ รหัสลำลองเป็นการเขียนข้อความเป็นขั้นตอน เพื่อแสดงอัลกอริทึมในการแก้ปัญหา ต่อไปข้อที่2ก็คือ รหัสลำลองที่ดีเลยนะคะ ควรมีความชัดเจน ทุกคนสามารถเข้าใจได้ตรงกัน เพราะอย่างเมื่อกี้เนี่ยนะคะ ที่โป้งเขียนเนี่ย รหัสลำลองที่โป้งเขียนมันไม่มีความชัดเจน แม้แต่น้องป.2 ก็ไม่สามารถที่ทำตามรหัสลำลองของโป้งได้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเขียนเนี่ยจะต้องเขียนให้มีความชัดเจนนะคะ ทุกคนสามารถเข้าใจตรงกันได้นะคะ ต่อไปค่ะ อัลกอริทึม อัลกอริทึมสามารถแสดงได้ในรูปแบบรหัสลำลองหรือผังงานนะคะ อัลกอริทึมก็คือข้อความที่ใช้ในการแก้ปัญหาใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะเขียนในรหัสลำลองก็คือมีการเขียนเป็นขั้นตอนกำหนดหมายเลขข้อใช่ไหมนะคะ ให้ชัดเจนหรือว่าจะเขียนในรูปแบบของ ผังงานหรือโฟลว์ชาร์ตก็ได้ นะคะ ต่อไปค่ะ เรานะคะสามารถนำความรู้เกี่ยวกับรหัสลำลองไปประยุกต์ใช้ในขั้นตอนการทำงานต่างๆได้อย่างเช่นการประดิษฐ์ดอกไม้กระดาษนะคะการทำอาหารอันนี้เราก็สามารถใช้รหัสลำลองซึ่งบอกการทำงานเป็นขั้นตอนได้ มาถึงช่วงของชวนคิดชวนทำนะคะช่วงนี้นะคะชวนคิดชวนทำครูให้นักเรียนทำอะไรเอ่ยคุณครูมี2ข้อนะคะข้อที่1ก็คือ ให้นักเรียนเขียนอัลกอริทึม ในการล้างจานค่ะ ให้นักเรียนเขียนอัลกอริทึมในการล้างจาน นะคะก็นักเรียนก็เขียนออกมาเป็นข้อความว่าเทเศษอาหารนะคะเทเศษอาหารล้างน้ำเปล่า1ครั้งล้างด้วย น้ำยาล้างจาน แล้วก็ล้างน้ำเปล่าครั้งที่1ล้างน้ำเปล่าครั้งที่2นะคะแล้วก็สุดท้ายก็คือนำไปคว่ำที่ชั้นวางจานนะคะนี่คือประมาณนี้นะคะ ต่อไปข้อที่2ค่ะมี2ข้อนะคะ ข้อที่2ให้นักเรียนเขียนรหัสลำลองรหัสลำลองนะคะข้อแรกเมื่อกี้เป็นอัลกอริทึมข้อที่2นี้เขียนเป็นรหัสลำลองเพราะฉะนั้นคำว่ารหัสลำลองเนี่ยก็คือจะต้องมีขั้นตอนที่ชัดเจนนะคะก็ต้องมีหมายเลขกำกับด้วยนะคะให้นักเรียนเขียนรหัสลำลองในการเรียงจานให้ได้ตามภาพที่2นะคะนักเรียนดูนะคะว่าภาพที่1เนี่ยจานของคุณครูเนี่ย ยังอยู่แบบไม่เรียบร้อยนะคะใบเล็กบ้างใบใหญ่บ้างนะคะแต่ว่าคุณครูต้องการให้นักเรียนทำเหมือนภาพที่2นะคะก็คือในภาพที่2จะมีการเรียงลำดับของจานนะคะตั้งแต่ใบเล็กตั้งแต่ใบใหญ่นะคะจนไปถึงใบเล็กทีนี้ให้นักเรียนนะคะเขียนรหัสลำลองในการเรียงจานมาให้คุณครูด้วย นะคะไม่ยากนะ วันนี้นะคะคุณครูก็ต้องขอขอบคุณเด็กๆทุกคนด้วยนะคะขอบคุณผู้ปกครองด้วยนะคะที่ให้ความร่วมมือในการเรียนการสอนออนไลน์แล้วก็การดูวิดีโอในครั้งนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือขอขอบคุณนะคะข้อมูลต่างๆนะคะที่คุณครูเอามานะคะจากหนังสือเล่มนี้นะคะ ของสสวท.สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะขอขอบคุณมากๆเลย โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะจบไปเรียบร้อยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะแล้วก็นักเรียนอย่าลืมส่งงานให้คุณครูด้วยนะคะสามารถถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาให้คุณครูทางเฟซกลุ่มของพวกเรานะคะห้องชั้นป.5 นะคะสำหรับวันนี้ คุณครูบอก สวัสดีค่ะ